วัสดีค่ะ ร้านหอจกเสนาะออโต้คาร์นะคะ วันนี้นะคะมาพบกับอ้อนะคะ พร้อมยกขบวนนะคะรถตอนเดียว มาให้คุณลูกค้าเลือกเลยค่ะ ร้านเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ โปรโมชั่นดีๆนะคะ ออกรถ ห้า บาท ได้แถมทุนกลับบ้านทุกคันนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะพามาไล่ดูรถแต่ละคันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะให้คุณลูกค้าเลือกอ่ะเดี๋ยวลูกค้าดูกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น All New ตอนเดียวนะคะ Blue Power เครื่อง สามพัน นะคะ รถทุกคันที่อยู่ที่นี่นะคะ เสริมแหนบติดตั้งเพลาลอยนะคะ สามารถเลือกได้นะคะ คอกนะคะ ขนาดเท่าไหร่คอกสูง คอกเตี้ยแซมเลดไม่แซมเลดนะคะ ตู้ทึบนะคะ สามารถเลือกให้ได้ทุกคันค่ะ ที่เรานะคะบริการเพลาลอยนะคะ จะมีทั้งตอนเดียวนะคะ แล้วก็แคปค่ะ ฉะนั้นคุณลูกค้านะคะที่ต้องการวิ่งงานนะคะ ไม่ว่าจะวิ่งงานอะไร สามารถแจ้งนะคะ หรือเข้ามาดูที่เราได้เลย รับรองว่าจบทุกคันแน่นอนค่ะ ร้านเราต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าร้านเราเป็นอุปกรณ์มือหนึ่งเท่านั้นค่ะ รถเรานะคะที่ได้มาเราจะไม่มีการบรรทุกมาก่อนนะคะ เราจะมาติดตั้งที่ร้านเราค่ะ เพราะว่าร้านเรานะคะมีทีมงานและช่างนะคะที่ service ลูกค้าพร้อมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกอย่างเลยเสริมแหนบนะคะ แม็กบรรทุกแม็กหน้านะคะ หรือว่าดามกระบะดามชัสซีนะคะ ร้านเราก็มีให้คุณลูกค้าบริการจบที่เดียวค่ะ แถมจัดไฟแนนซ์นะคะ ได้ทั่วประเทศเลยค่ะ ลูกค้า ทุกจังหวัดนะคะ สามารถจัดได้นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดไหนนะคะ สามารถปรึกษาเอกสารได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะจะมีเซลล์ไปบริการถึงหน้าบ้านคุณลูกค้าเลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ยังไงไม่ให้เหนื่อยนะคะ เตรียมเอกสารรออยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเรื่องผ่านนะคะ ก็สามารถเอารถไปส่งนะคะ ให้ลูกค้าที่หน้าบ้านได้เลย ส่วนรถทุกคันนะคะที่ลูกค้านะคะ อยากจะวิดีโอคอลสามารถวิดีโอคอลกับพนักงานขายได้ทุกคนเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าเยอะแค่ไหน รถเรานะคะถ้าเป็นเพลาลอยเนี่ยถามว่ารถปีเก่าปีเก่าเรามีไหมมีค่ะ แต่ว่าจะไม่แนะนำให้ใส่เพลาลอย เพราะว่าเพลาลอยนะคะ มันเป็นอุปกรณ์ใหม่หมดเลย เราก็อยากจะใส่รถที่ตัวใหม่ๆนะคะ พร้อมให้ลูกค้าเอาไปใช้งานบรรทุกได้จริงปลอดภัยแข็งแรงค่ะ และก็จบทุกคันแน่นอนค่ะ ร้านเรานะคะมีประสบการณ์ขายรถตอนเดียวมาค่อนข้างเยอะค่ะ สามารถตอบคำถามลูกค้านะคะ ปัญหาที่เกิดนะคะ ได้สามารถตอบได้ทุกคันเลย ว่าโอเคชอบแบบนี้นะคะ อยากจะได้แหนบประมาณนี้ใส่กี่แผ่นหรืออะไรนะคะ หรือลูกค้าที่ไม่เคยมีประสบการณ์การวิ่งงานเลย แต่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจแล้ว สามารถเข้ามาทักนะคะ มาสอบถามกับเราได้ เดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะคะ ก็จะให้ดูคาราวานรถตอนเดียวแล้วนะคะ เดี๋ยวให้น้องซูมให้เลยว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ ฉะนั้นมาทุกคันจบแน่นอนค่ะ ดูคลิปแล้วนะคะ ฝากร้านหอจกสออโต้คาร์ด้วยนะคะ แล้วก็ รอบหน้านะคะอ้อจะมาไล่รีวิวรถให้ทุกคันเลยนะคะ ว่ารถที่ร้านเนี่ยมีอะไรบ้าง ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะอ้อลาไปก่อนนะคะ กับรถสวยๆนะคะ จัดไฟแนนซ์โคตรง่ายเลยค่ะ ยังไงลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ วันนี้อ้อไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ